พอศาลวินิจฉัยออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เห็นปฏิกิริยาของบรรดา แกนนำต่างๆเนี่ยนะครับชนิดที่ว่าคุณผู้ชมครับไม่สามารถคือบางเรื่องเนี่ยถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงเนี่ยผมยังพอเอามากล้อมแกล้มอ่านให้ฟังเพื่อให้เห็นรสชาติของข่าวสารได้ <laughs> แต่แบบนี้เนี่ยนะครับจะรสชาติยังไงเนี่ยมันก็เกินกว่าที่จะเอามา อ่านให้ฟังได้หรือแม้แต่มาโชว์ในนี้นะ
อ่านไม่ได
อ่าน้ไม่ได้เลย
เพราะว่ามีการแจกอวัยวะ
เอาง่ายๆ
ค่ะ
เพนกวินนะหลังจากมีการอ่านคำวินิจฉัยแล้วเพนกวินเนี่ยโพสต์สั้นๆนะ3ตัวอักษรภาษาไทย
คุณเดาได้แหละ
นะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ขอแจกแค่ให้นายกนะให้ศาลด้วยเลยไปถึงไหนตอนไหนเลย
ค่ะ
นะคือแจกไอ้ของที่เขาโพสต์อันแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือ อีกคนหนึ่งผู้หญิงผู้ทรงอิทธิพล1 ใน 100ของ BBC ไทยลุงปนัสยา
ค่ะ ค่ะ
ลุงปนัสยานี่ ส้นเท้าเลย
อืมอืม
นะ คือเป็นเหมือนกับเป็นอะไรที่มันเป็นอัตโนมัติของเขาเลย
ทำไมเขาถึงโกรธอะไรได้ขนาดนั้นนะ
โอ้
อาจจะเป็นไปได้ว่าคำวินิจฉัยไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้เพราะคิดเอาไว้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังไงก็ไม่รอดแน่ๆ
ครับ
และพวกเราคงได้มีการประกาศชัยชนะที่5แยกลาดพร้าวเมื่อวานนี้แน่ๆ
อุตส่าห์ไปลงทุนปิดถนน5แยกลาดพร้าวให้คนด่าแล้ว
อุตส่าห์จัดเวทีใหญ่โตเนี่ยนะคะให้คนปิดถนนกันเนี่ยแต่ว่าเมื่อผลคำวินิจฉัยไม่เป็นไปตามที่คิดก็เลยโกรธตีอกชกหัว